สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ วันนี้ที่ผมมาแนะนำก็คือ MacBook Air นะครับ เอ็ม วัน สเปคของ MacBook Air เอ็ม วัน นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีเงิน สีทอง สีเทา Space Gray นะครับ จอภาพเป็นจอ Retina Backlight แอล อี ดี ขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว พร้อมเทคโนโลยี ไอ พี เอส ความละเอียดปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด พิกเซลต่อนิ้ว ความละเอียดที่รับได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ คูณ หนึ่งพันห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คูณ เก้าร้อย หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ หกร้อยสี่สิบ ความสว่างอยู่ที่ สี่ร้อย นิตนะครับ ชิปเป็นชิป Apple เอ็ม วัน ซี พี ยู แบบ แปด คอร์ พร้อมคอร์ด้านประสิทธิภาพ สี่ คอร์ และคอร์ด้านประหยัดพลังงาน สี่ คอร์ จี พี ยู แบบ เจ็ด คอร์ และ แปด คอร์ นะครับ Natural Light Engine แบบ สิบหก คอร์ นะครับ แบตเตอรี่และพลังงานนะครับ ท่องเว็บผ่านระบบไร้สายนานสุดได้ สิบห้า ชั่วโมง เล่นภาพยนตร์ในแอป Apple ที วี นานสุด สิบแปด ชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ภายในตัว สี่สิบเก้าจุดเก้า วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ อะแดปเตอร์แปลงไฟ ยู เอส บี Type C ขนาด สามสิบ วัตต์ การชาร์จและการต่อขยายนะครับ มีพอร์ต Thunderbolt ยู เอส บี สี่ จำนวน สอง พอร์ต ที่รองรับการชาร์จ Display Thunderbolt สาม ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง รุ่นที่ สอง หูฟัง หน่วยความจำนะครับ หน่วยความจำรวมขนาด แปด กิก สามารถปรับแต่งได้เป็น สิบหก กิก นะครับ ตัวจัดเก็บข้อมูลนะครับ เอส เอส ดี ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก สามารถปรับแต่งได้เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก หนึ่ง เทราไบต์ หรือ สอง เทราไบต์ ครับ มี Touch ไอ ดี ระบบไร้สาย Wi-Fi การเชื่อมต่อไร้สาย Wi-Fi หก นะครับ Bluetooth เป็น Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับ กล้องเป็น FaceTime เอช ดี ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เสียงและลำโพงนะครับ เป็นแบบสเตอริโอ รองรับการเล่นคอนเทนต์ในระบบ Dolby Atmos ชุดไมโครโฟน สาม ตัวนะครับ ช่องต่อหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ขนาดและน้ำหนักนะครับ ความสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหกหนึ่ง เซนติเมตร ความกว้าง สามสิบจุดสี่หนึ่ง เซนติเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า กิโลกรัม ของภายในกล่องนะครับ ประกอบไปด้วย MacBook Air อะแดปเตอร์แปลงไฟ ยู เอส บี-C ขนาด สามสิบ วัตต์ สายชาร์จ สายชาร์จ ยู เอส บี-C สอง เมตรนะครับ วิธีการสั่งซื้อนะครับ เราสามารถเข้ามาในเว็บ Google และเข้าเว็บไซต์ของ Apple ได้เลยนะครับ กดที่มุมซ้ายบนนะครับคำว่า Mac MacBook Air นะครับ ในนี้จะบอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับ MacBook นะครับ กดที่ปุ่มคำว่าซื้อมุมขวาบนนะครับ ในนี้เราก็จะสามารถเลือกสีเลือกความจุได้นะครับ ที่ผมเลือกเป็นความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ซี พี ยู แบบ เจ็ด คอร์ ในหน้านี้เราก็สามารถปรับแต่งหน่วยความจำได้นะครับ ให้เลือกเลือกระหว่าง แปด กิกกับ สิบหก กิกได้นะครับ แล้วก็ตัวเก็บข้อมูลนะครับ เราสามารถอัปเกรดได้ถึง สอง เทราไบต์ครับ และมีฟีเจอร์ต่างๆอีกมากมายนะครับ ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ของภายในกล่องครับก็จะมี MacBook Air ยู เอส บี-C Charge แล้วก็อะแดปเตอร์แปลงนะครับ กดใส่ถุงข้างล่างนี้ครับ และก็ยังมีให้เลือกระหว่าง Apple Care Plus นะครับ รับการคุ้มครองความเสียหายจากอุบัติเหตุสูงสุด สาม ปีนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย อะแดปเตอร์แปลง ยู เอส บี-C เป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับ สาย ยู เอส บี-C เป็น Lightning นะครับ สามารถซื้อได้ตรงนี้ ก็ดูสินค้าในถุงได้เลยครับที่เราเลือกก็จะเป็น MacBook Air ขนาด สิบสาม นิ้วสีเทา Space Gray นะครับ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ ไม่ได้เพิ่มอะไรครับ กดชำระเงินได้เลยครับ สำหรับท่านที่ไม่มี Apple ไอ ดี นะครับ ให้กดดำเนินการต่อในฐานะแขกรับเชิญได้เลยครับ ทีนี้เราก็สามารถเลือกวิธีการรับสินค้าได้ด้วยนะครับ สามารถรับเองได้ที่ Apple Store หรือจะให้จัดส่งก็ได้นะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นจัดส่งแล้วกัน จะส่งมอบในวันที่ สิบ เดือนสามนะครับ ถึง สิบเจ็ด เดือนสามนะครับ กดดำเนินการต่อที่อยู่สำหรับการจัดส่งได้เลยครับ หน้านี้ก็จะระบุให้ใส่ชื่อนามสกุล และก็ที่อยู่นะครับ จังหวัด อีเมล หมายเลขโทรศัพท์ และกดดำเนินการต่อการชำระเงินได้เลยครับ